ชื่อไว้กับแผ่นทองนะคะ เพื่อเขียนฝากดวงไว้กับพระศิวลีค่ะ
ตามกำลังศรัทธานะครับเชิญเลยครับ
อ่านอ่ะเอามือลงหนึ่งสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง GotJeab Channel นะครับ วันนี้เราพามาที่วัดเขาดินจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นวัดของหลวงพ่อเสือดำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้สักการะท่านกัน
พระหลวงพ่อรามและพระเจ้าที่ที่ได้สร้างวัดนี้มานะครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันครับ
ไหว้พระเลยก่อน
เชิญเลยครับ จุดธูปจุดเทียนที่ตะเกียงเลยครับเชิญเลยครับใส่รองเท้าตามใส่เข้าไปได้เวลาขึ้นปิดทองก็ถอดก็ได้ครับถอด
อ่า ครับผม
ขอเชิญได้เลยครับพี่น้องที่มาถึงวัดเขาดินวัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นก็เชิญทำบุญ ก็เติมน้ำมันตะเกียงได้นะครับ เออไว้พระกันก่อนเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก่อนกลับบ้านจะถวายสังฆทานก็มาเปลี่ยนสังฆทานที่เป็นกรรมการแล้วก็ถวายพระสงฆ์ ทุกกองบุญทำบุญตามกำลังศรัทธา ท่านจะถ่ายรูปเป็นแม่เก่าของวัดเขาดินก็ติดต่อช่างถ่ายรูปถ่ายแล้วได้เลยเอาไว้เป็นที่ระลึกได้ด้านหน้า หลวงพ่อดำ เชิญเลยครับ
นี่มีหลวงปู่ชูชกด้วย หลวงปู่ชูชก อันนี้ถ้าถ้าบน อันนี้เครื่องแก้บน หลวงปู่ชูชก อ่ะ มาเสี่ยงกัน สองตัวก็พอมั้ง
เดียวทีเดียวเลย เลขเบิ้ลครับ เห็นไหมเห็นชัดไหม
โอเคครับ
ห้าห้า
ห้าห้า อ่ะ ไหนมาเข้ามา สี่ เก้า
ฮะ
หรือหก
สี่สี่เก้าสี่หกได้หมดเลย
โอเค สาธุ
ตรงนี้จะมีชุดญี่ปุ่นให้เช่านะครับ ชุดละร้อยนี่ถ้าใครอยากจะใส่ อันนี้เราไหว้พระเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา มาเซลฟี่ถ่ายรูปกันครับผม
ไม่ได้ ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะมียักษ์น้อยสองตัวอยู่นี่
สองต้น
ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปกันข้างบนกันครับ ตรงนี้ก็จะมีระฆังนี่เราก็จะตีไปเรื่อยๆ ไป อันนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ เดินยืนดีๆยืนดีๆระวังไม่ต้องรีบเคาะ ไปครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใส่ใส่ข้างในข้างใน ขอ ขอตั้งหน่อย โอนได้ไหมคะ ขอโอนก็ได้ ให้เขาถ่ายตัวมั่งไหมล่ะ ดารุมะ อันนี้ปีวอกอ่ะ สาธุ
เดี๋ยวเราจะไปแขวนกระดิ่งญี่ปุ่นนะครับ สวยๆ เขาก็จะเขียนพรขอกัน เราก็จะทำมาแขวน
ขอให้ความสมหวังทุกเรื่องที่เราคิดที่เราทำ สาธุ
กิ้ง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 
มีมาพบพุทธบาท ตัวเองมีเหรียญไหม โอ้ยเสียงลมเอาใหม่
ตั้งได้แล้วนะ
เดี๋ยวไปเดินรอบๆวัดกัน อันนี้น่าจะเป็นสูงสุดของวัดเขาดิน แต่ก็มีหลายจุดนะที่ให้ถ่ายรูปอ่ะ เย็นนะ
นอก
ไป เดินต่อ
ตรงนี้จะเป็นที่ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ เอาโทรศัพท์มาไหมล่ะ เดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้
มันก็อยากอย่างนั้นแหละ
อ่าไหนลองลองเช็คดูก่อน
ก็ทำไมลูกๆกันอ่ะก็ทำไมเห็นไหม
หนึ่งสอง สามหนึ่งสอง
ท่านใดที่ปิดทองในวิหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญไหว้
โอเคไหนลองดูดิ
ด้านนี้ได้นะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านพานบูชานะคะ
ได้ไหม
เดี๋ยวก่อนกำลังประมวล
พานบูชาพระสุรวลีทางด้านนี้ได้นะคะ จะเป็นการเขียนชื่อนะคะ
ซากุระเมืองไทย ตรงนี้จะมี บ่อน้ำเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูบ่อน้ำ ออนเซ็นออนเซ็น นี่ เราจะมีบ่อน้ำออนเซ็นนี่นี่นี่
อันนี้เขามีอะไรนะ มีหมาเหรอ
ว้า เอามานั่งนี่ นี่ถ้าถ้าใครชอบถ่ายรูปนะครับ นี่
ถ้าไม้เซลฟี่อันยาวมาได้ก็ดี
อืม
อันนี้นั่งกับเพื่อนแป๊บนึง เหมือนไหม เจ๊ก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  เจ๊กเจ๊กเลยชื่อเจี๊ยบ เกี่ยวกันไหม เจ๊ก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 เลยชื่อเจี๊ยบ
พี่น้องเชิญเลยครับเชิญเลย
น้ำเขาอยากถ่ายตรงนั้นน่ะ
นั่งถ่ายรูปกันอยู่ข้างหน้านะครับถ่ายฝีมือนะ
มันมีหิมะขึ้นมา
ออนเซ็นเหรอ
ครับ เชิญเลยครับพี่น้องเชิญเลย
ไอน้ำ มีไอน้ำ
เชิญเลยครับพี่น้องตามกำลังศรัทธานะครับเชิญเลยครับ ตั้งไว้ข้างล่างแผ่นทองติดข้างบน
อ่ะนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองอีกครั้งหนึ่ง
หลวงพระรำวาจาสิทธิ์เชิญเลยพี่น้องเชิญเลยครับ
เดี๋ยวรอรอจังหวะควันกัน อ่ะนะ เดี๋ยวควันกำลังจะขึ้น โอเคมาแล้วมาแล้วควันมาแล้วควันมาแล้ว
ส่งน้ำพระพุทธก็อยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องเชิญเลยครับส่งน้ำพระพุทธนะครับเชิญเลยพี่น้อง
โอเค โอเค
เชิญเลยครับใครจะทำบุญก็ตามกำลังศรัทธานะครับหยอดใส่ตู้แดงนะครับพี่
สวยไหม ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ได้
น้องเชิญเลยครับ
อันนี้เขามีการโยนเหรียญ
ส่งน้ำพระพุทธ
ตามโยนได้ปะเดี๋ยวไปถ่ายฟุตให้
ท่าน บูชาดอกไม้ทุกจะทำบุญก็ตามกำลังศรัทธาใส่ตู้แดงนะครับพี่น้อง
เรามาเสี่ยงดวงกัน อันนี้เขาให้โยนเหรียญเข้าบาตร บ่อสวรรค์จำลอง
ใส่ตู้แดงนะครับพี่น้องเชิญเลยครับเชิญเลย
เมืองเบปุ จังหวัดโอชิตะ อ่าเดี๋ยวมาดูผู้เสี่ยงดวง
คาถาหลวงพ่อดำอยู่ใต้ฐานนะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
เหรียญที่หนึ่ง
หลวงพ่อดำ
เอ้ยเดี๋ยวจะ
อธิษฐาน
บูชาดอกไม้ธูปเทียนข้างหน้านะครับเชิญ
เสี่ยงสามเหรียญนะ
อ่า
เลยครับพี่น้องเชิญเลยครับตามกำลังศรัทธาครับพี่น้อง
โยนนะ
โยนเข้านี่ใช่ไหม
ปิดทองหลวงพ่อดำกันก่อนก็ขึ้นไปเที่ยวนะครับ
ใช่
ง้า
พี่น้องทุกคนที่มานะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะพี่น้องเอาเชิญเลยครับเชิญเลย
อ้าว <laughs> เข้าสองเหรียญ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะครับพี่น้องอยู่ข้างหน้านะครับใครจะเติมน้ำมันตะเกียงก็อยู่ขวามือนะพี่น้องเชิญ
มือยาวขนาดนั้น
เข้าสองเหรียญเนี่ย
เลยครับเชิญเลยใครจะส่งน้ำพระพุทธก็อยู่ขวามือนะครับพี่น้องเชิญเลยครับเชิญเลยใครจะทำบุญก็ตามกำลังศรัทธาหยอดใส่ตู้แดงนะครับพี่น้องทุกคนนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ไอหิมะตอน อุณหภูมิสี่สิบองศาประเทศไทยอะนะ
เชิญเลยพี่น้องที่มาเที่ยววัดเขาดินนะครับทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนข้างหน้านะครับพี่น้องเชิญเลยครับปิดทองหลวงพ่อดำ
ฮะ ไอหิมะ อุณหภูมิสี่สิบองศา นี่นี่มาเอาไอนี้
บนวิหารกันก่อนแล้วขึ้นไปเที่ยวนะครับพี่น้องเชิญเลยครับเชิญเลย
อะ เอาไอ กำลังขึ้นเลย
ตามกำลังศรัทธานะครับไม่กาเกณฑ์นะครับพี่น้องเชิญเลยครับเชิญเลยตั้งไว้ข้างล่างแผ่นทองติดข้างบนนะครับหลวงพ่อด
ใช่อันนี้มันเป็นบ่อน้ำพุร้อนอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ำวาจาสิทธิ์เชิญเลยพี่น้อง
ใช่อันนี้มันเป็นบ่อน้ำพุร้อน
โกหกนั้นตกนรกเปล่า
เชิญเลยครับ ตั้งไว้ข้างล่างแผ่นทองติด
ว้าวว้าว
ฝรั่งวาจา
บ่อน้ำพุร้อน หนึ่งสองสามโอเค สวยสวย อะไร
อันนี้คืออะไรมั่งมี มั่งมีสีสุข ก็มีข้างหลังเดินอ้อม เดินอ้อม
ตักน้ำ ตรงน้ำผัก
เชิญเลยครับพี่น้องบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะครับเชิญเลยครับปิดทองหลวงพ่อรำ
โอ้ยังมีที่ถ่ายรูปยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวไปญี่ปุ่นแป๊บนะ
ไป Japan Japan โอ้
เขาตั้งกล้องมาไกลๆเขาตั้งวิดีโอมาไกลๆแล้วเรามาถ่ายด้วยกัน
สวยสวยสวย เรามาเที่ยวญี่ปุ่น
ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะไปยืนตรงนี้ แมวโกจา
ไหน
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปยืนตรงแมวโกจาดำกดรูปไปเขาหน่อย แมวโกจาสีม่วงนะแต่ยืนอยู่ตรงนี้นะ
เที่ยวข้างบนนะครับพี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับวัดเขาดินเชิญนะครับพี่น้องเชิญเลย บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาเชิญนะครับพี่น้องเชิญเลยครับ ตามกำลังศรัทธาทองหลวงพ่อหลำบน
โอเค
พี่น้อง
สวย
ต้องขึ้นไปเที่ยวข้างบน
สวยงามมาก
เขามีที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนเชิญเลยครับพี่น้องเชิญเลยนั่งไหว้ข้างล่าง
สวยอะ
แนวญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
อันนี้เหมือนเขาปะ เหมือนเขาปะ
อ่า เหมือนจุปุ
หลับตาเหมือนกันปะ
<laughs>
ถ้ามีหน้าม้านี่ใช่เลยนะ
อ๋อ
น่ารัก แต่แดดร้อน
ขนาดเรามาเช้าแล้วนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้
สู้แดดไม่ไหว
อ่าน อ่ะ เอามือลง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง โอเค
เราไปขึ้นไปเขาเขาให้ขึ้นปะ มหาธาตุเจดีย์ศรีรัตนสุนทรประชาสวรรค์
ขึ้นได้
ใช่ไหมใช่หรอใช่ไหมไป
ใช่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระศิวลี
อันนี้องค์ด้านหลังต้องไปเข้าด้านหน้าเปล่าอันนี้น่าจะด้านหลัง
เดี๋ยวเอาตังค์ก่อนเต้
ท่านใดที่ปิดทองในวิหารเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเชิญไหว้องค์พระศิวลีทางด้านนี้ได้นะจ๊ะหรือจะบูชาพานไหว้ก็ได้นะจ๊ะ จะเป็นการเขียนชื่อไว้กับแผ่นทองนะคะเพื่อฝากดวงไว้กับพระศิวลีค่ะ
ตั้ง
ตรัสรู้ก่อนเป็นองค์แรกต้องชาติพันธุ์
แผ่นทองนะคะ แล้วก็เอาพานวางไว้บนโต๊ะสีเขียวได้
อ๋อค่ะ ถ่ายรูปไง
ไป
ประกาศศาสนา ทรงพระชนแปดสิบพัน
เชิญเลยค่ะสาธุชนผู้มีบุญลูก
ไหน
เชิญปิดทองรอยพระพุทธบาทคู่
ไหนเขาจะไปนั่งเกาหัว
นั่งข้างล่างอะเหรอ
ด้านในวิหารได้เลยนะคะ ตามกำลังศรัทธาค่ะ
ได้ยัง
อ่ะนะ หนึ่งสองสาม
ถ้าจะปิดทองรอยพุทธบาทคู่ก็ด้านนี้นะลูกนะ
โอเค
ตามกำลังศรัทธาลูก
ได้ได้ได้ สวยสวย
สวยอ่ะ
สวยสวยอ่ะเดี๋ยวลองเช็คดูรูปก่อน เช็ครูปก่อน ครับทุกคนสำหรับวันนี้ที่เรามาวัดเขาดินกันนะ
อืม
ก็พามาเที่ยวที่ถ่ายรูปแบบแบบญี่ปุ่นนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
อืม
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อก็ติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อีคิวสั่งเกาหัว อีคิวสั่งไม่สระผม ไปสระบ้างมั้ง
<laughs>
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อเช้า
ใช่ ไป
ใส่นี่ก็เหมือนกันนะลูกสาธุก็ตามใจสาธุชนลูก
โอเค
เจอที่ไหนใส่ที่นั่นเลยลูกเรื่องบุญลูกเอาลูกมาเดี๋ยวยายจัดให้นี่นะลูกนะอันนี้ร่วมสร้างห้องน้ำมาลูกมาสา